โอเค เจ้าที่เทคนิคช่วยเสียบไมค์แล้วครับเสียงมายัง เสียงมายังครับ ถ้าเสียงมาแล้วใน Facebook ช่วยทักทายหน่อยนะครับเราเขาบอกว่ายังไม่มีเสียงอยู่นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจในวิทยุน่าจะมีเสียงแล้วหรือเปล่านะครับ โอเค ในน่าจะได้ยินแล้วใช่ไหมครับนะ โอเคเอามาแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับนะวันนี้มีคนเข้ามาทักทายกันเยอะเหมือนกันนะครับก็ วันนี้ก็ฝนตกนะครับฉะนั้นเดินทางกลับบ้านอะไรก็ระวังระวังกันด้วยนะครับใครจะเดินทางกลับบ้านก็ขับรถให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่หมดหน้าฝนสักทีนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราวันก่อนนี้ครับต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่กี่วันนี้ครับก็คือคุณบัญชาชุมชัยเวชช่อง3เพิ่งโทรมาสัมภาษณ์กันเลยแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ดีนะครับเพราะสัมภาษณ์ล่วงหน้านิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ ฝุ่น PM 2.5 ครับลืมหรือยังนี่มันเข้าตุลาคมแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็เข้าพฤศจิกายนธันวาคมแล้วนะครับฉะนั้น คุณบัญชาก็โทรมาถามในเชิงว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างซึ่งก็ดีนะครับถามกันล่วงหน้าเลยทีนี้ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับช่วงไหนก็ตามที่ ฝนหมดไปเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมพอเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยครับอากาศจะเริ่มนิ่งเหมือนเดิมแล้วการคาดการณ์พยากรณ์ปีนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีลานินญานะครับก็คือ มีฝนค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าก็ยังค่อนข้างมากแบบอ่อนๆนะไม่เหมือนว่าเป็นฝนตกหนักเป็นพายุหรือว่าเป็นลักษณะที่น้ำท่วมเป็นขนาดนั้นนะครับก็ ดังนั้นก็ปีนี้ก็พอหมดหน้าฝนไปก็จะต้องมีความหนาวเย็นเข้ามาจากประเทศจีนแน่ๆนะครับเท่าที่มีการพยากรณ์อากาศกันล่วงหน้าไว้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากเป็นปีลานิญาเนี่ย ผลผลิตในหลายๆพื้นที่ของประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมานะครับอาจจะไม่สูงมากเนอะแต่ก็สูงขึ้นมานะครับได้ข่าวว่าราคาผลิตผลทางการเกษตรบางอย่างดีขึ้นนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับมันก็จะตามมาด้วยของการเผาไหม้ทางการเกษตรตามมานะครับอันเตรียมตัวรับมือได้เลยปลายปีนี้ครับคือผมก็คุยกับคุณบัญชาในรายการไปว่า โดยส่วนตัวนะผมว่าตอนนี้จริงๆโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่า PM 2.5 แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าโควิดเนี่ยนะครับที่เรากลัวกันเรื่องโคโรนาไวรัสเชื้อที่มากับอากาศเนี่ยครับแต่จริงๆเป็นเชื้อที่มาจากอากาศที่มาปนกับน้ำลายมานั่นแปลว่าเราต้องเจอผู้ที่ติดเชื้อนะครับพูดคุยกันนะตามที่รายงานล่าสุดบอกว่าเราต้องพูดคุยกันโดยไม่ใส่หน้ากากอยู่ในระยะ1เมตรเป็นเวลา15นาทีเราถึงจะรับเชื้อไวรัสจากเขาในปริมาณที่เราจะติดเชื้อไปด้วยได้นะครับในคนปกตินะครับนั้นโดยทั่วๆไปที่เราเป็นกันอยู่ตอนนี้คือเราก็ใส่หน้ากากกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษอาจจะห่างไกลกันเรายังไม่พบรายงาน ถ้าตามที่มีรายงานนะครับยังไม่พบว่ามีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกนะครับนานๆจะเจอสักทีนึงนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นลักษณะของ state quarantine กักกันจากต่างประเทศก็ว่าไปนะครับ แต่ทีนี้คืออะไรก็คือว่าถ้าเป็นโควิดเนี่ยมันโอกาสติดเชื้อเนี่ยมันต่ำนะจริงๆแล้วนะครับเรายังไม่อยู่ในการระบาดของเชื้อโรคแต่ถ้าฝุ่น PM 2.5 ครับ มาแน่ๆนะครับเพราะว่าแนวโน้มเราสังเกตสิตั้งแต่ต้นปีมานะครับที่เราเคยสู้กับฝุ่นมารอบหนึ่งใช่ไหมครับประมาณมกรากุมภาเนี่ยมาถึงจะปลายปีผมยังไม่เห็นพูดตรงๆนะยังไม่เห็นมาตรการอะไรที่เป็นรูปธรรมในการที่จะลดต้นกำเนิดของฝุ่นนะครับหรือแม้แต่กฎเกณฑ์ที่จะออกมาเพื่อให้เข้มงวดหรือพูดกันล่วงหน้าว่าเข้าเดือนนี้ต้องทำอะไรเข้าเดือนนี้ต้องทำอะไรเนี่ยยังไม่มีสังเกตไหมยังไม่มีนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกท่านจะต้องหายใจอากาศทั่วๆไปเลยเนี่ยครับซึ่งมีฝุ่นมากับอากาศอยู่แล้วถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมหานครในเมืองใหญ่แน่นอนครับตอนนี้ แม้แต่ทั้งบางเมืองในบางจังหวัดที่เมื่อก่อนปี2ปีก่อนคิดว่าฉันไม่มีฝุ่นเนี่ยแต่จริงๆเพราะว่าจังหวัดของท่านเนี่ยไม่ได้ติดตั้งเครื่องตรวจฝุ่นเอาไว้นะครับผมจำได้เลยเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยมีเพื่อนมีคนบอกจากจันทบุรีบอกอากาศดีมาก ไม่มีค่าฝุ่นเลยก็เพราะไม่ได้ติดตั้งเครื่องพอปีที่แล้วติดตั้งเครื่องทีโอ้โหค่าพุ่งพรวดเลยเพราะว่าการมีฝุ่นเนี่ยครับมันมาจากทั้งในส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของคมนาคมการใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินก็ตามแต่สันดาปแล้วเพิ่มเป็นโบราณโบราณเนี่ยพวกนี้ตัวกำเนิดฝุ่น2ก็คือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ3ก็คือเรื่องของ การทำการเกษตรนะครับที่เป็นเรื่องของการเผาไหม้ทางการเกษตรแล้วลอยมาในอากาศรวมทั้งหมูกระทะด้วยนะครับ แล้วอาจจะมีในส่วนของการก่อสร้างบ้างแต่ค่อนข้างจะเล็กน้อยกว่าเป็นฝุ่นขนาดใหญ่กว่าเพราะอะไรกันเพราะฉะนั้นแปลว่ายังไงก็ตามของพวกนี้ยังไม่ลดลง แล้วมันมากับอากาศแน่ๆครับแล้วหน้ากากที่เราใช้ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ย มันไม่ได้โดนออกแบบมาหรือมีความละเอียดเพียงพอจะกันฝุ่น PM 2.5 นะครับมันต้องเป็นระดับที่เรียกว่า N95 แล้วในโลกความจริงที่ดีสุดคือ ซึ่งมันมากับเงินนะเนาะก็คือต้องมีทั้งหน้ากากแล้วต้องอยู่ในห้องที่มีเครื่องฟอกอากาศอีกนะครับบางคนก็ลงทุนเยอะหน่อยซื้อเครื่องฟอกอากาศซื้อฟิลเตอร์ HEPA มาช่วยกรองก็ดีไปบางคนงบน้อยหน่อยก็ใช้แผ่นกรองนะตัดเป็นแผ่นๆไปแปะหน้าเครื่องแอร์เครื่องเดิมหรือว่าหน้าพัดลมก็ยังดีนะครับที่ดักฝุ่นไว้แต่คนที่เขาไม่มีล่ะทำยังไงเขาไม่มีทางเลือกเลยครับไม่มีทางหนีได้เลยครับฉะนั้นหายใจก็เหมือนเดิมฉะนั้น ฝุ่น PM 2.5 น่ากลัวกว่านะครับมันก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมเพิ่งคุยคุณบัญชาชุมชัยเวชมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทักทายกันทาง Facebook หน่อยยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับโอ้มีคนเข้ามาเยอะมากใส่เพราะว่าเสียงไม่มาใช่ไหมครับก็เลยทักทายนะครับ คุณทะเลสีลุงสวัสดีค่ะคุณพุทธิวัฒน์เงียบจังใช่ครับเมื่อกี้ลืมเสียบปลั๊กครับนะคุณลิ้วกมลกนกภกรขออภัยนะครับเสียงไม่มาค่ะใช่ครับตอนนี้เคลียร์แล้วมั้งครับคุณพิรัตน์ไม่มีเสียงคุณแตงอ่อนสวัสดีค่ะฝนตกค่ะใช่ครับข้างนอกจุฬาก็ฝนตกหนักแต่ตอนนี้ซาแล้วนะครับนะคุณพิวัฒน์ไม่ได้ยินคุณลิ้วบอกว่ามาแล้วค่ะขอบคุณครับนะตอนนี้บอกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะไหนคนบอกมาแล้วนะครับโอเคคุณหมอจิรารุตนะครับก็บอกสวัสดีครับด้วยนะครับ โอเคมาทุกคนตอบกันหมดเลยว่าได้ยินแล้วนะครับคุณกฤษณะบอกโดนแกงแล้วครับ <laughs> ไม่หรอกครับมันคือพากันได้นะครับ คุณจักรพงศ์ช่วยให้ข้อมูลด้วยว่าตอนนี้รถไฟฟ้า BTS ปิดไป2สถานีที่ราชดำริที่ชิดลมตั้งแต่บ่าย 3นะครับเพราะฉะนั้นใครเดินทางนี่ก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะต้องคำนวณเรื่องเส้นทางด้วยว่าเดินทางยังไงนะครับ โอเคส่วนใหญ่จะบ่นกับเรื่องของ รถติดมากนะครับนะ โอ้ยคุณหมอเจสำนึกนะทักทายบอกไม่เจอกันนานสบายดีครับสบายดีครับคุณหมอก็สบายดีนะครับโอเคคุยกันต่อแล้วกันนะครับฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า เตรียมตัวรับมือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 กันไว้ล่วงหน้านะครับ ช่วงนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะถ้าเราจะมีงบประมาณในการซื้อหน้ากากพิเศษสำหรับฝุ่น PM 2.5 เปลี่ยนไส้กรองของเครื่องฟอกอากาศที่บ้าน หรือผมเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนผมเพิ่งได้มาคือไส้กรองของแอร์รถยนต์นะครับอันนี้ก็จำเป็นนะครับถ้าทำได้นะก็ทำให้ในรถยนต์เราก็เป็น safe zone อีกที่หนึ่งนะครับนั้นถ้าใครมีงบประมาณแล้วถ้าทำได้ทำตอนนี้เลยนะครับราคายังไม่แพงนะครับนะ ถ้ารอปีหน้ารอเข้าแบบเข้ามาสักธันวามกราเนี่ยผมถ้าประสบการณ์คือมันราคามันแพงมากแล้วหาซื้อไม่ค่อยได้นะครับนะโอเค เรื่องที่2นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งโพสต์ไปก่อนจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าสั้นๆแล้วกันนะอันนี้ไม่ขอแตะรายละเอียดบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่ามีการแชร์บทความที่เป็นการแชร์ผิดๆเยอะนะครับซึ่ง ล่าสุดนี่เป็นเรื่องของ การแชร์ผมขออนุญาตว่าผมพูดภาษาทางด้านศัพท์ทางด้าน อะไรนะราชาศัพท์ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ขออภัยต้องบอกว่ามีการแชร์บทความนะครับที่อ้างว่าสมเด็จพระเทพเป็นคนประทานสัมภาษณ์ไว้นะครับ ถ้าใครได้รับไปแล้วนะครับจะเห็นว่าเขาเขียนว่าข้อคิดในวันที่พ่อไม่อยู่นะครับซึ่งก็แบ่งเป็น1 2 3 4ถ้าใครได้รับแล้วนะครับอย่าแชร์ต่อนะครับนะอย่าแชร์ต่อเป็นการ หมิ่นพระองค์ท่านอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเป็นนักเขียนท่านหนึ่งซึ่งเคยเขียนเอาไว้นะครับตั้งแต่4ปีก่อนตอนที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเราในสวรรคตนะครับก็ชื่อว่าคุณพศินอินทรวงศ์เขียนไว้นะครับแต่ว่า น่ากลัวมากหรือว่าจะเรียกว่าน่าเกลียดมากก็ได้ว่าหลายคนเอาไปแชร์ต่อโดยไปอ้างว่าเป็นพระเทพซึ่งคงสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเจอที่ไหนนะครับ ไม่ต้องแชร์ต่ออย่างที่หนึ่งนะครับหรือถ้าได้มาก็ลบทิ้งไปหรือว่าไปเตือนเขาสักหน่อยใครที่เป็นต้นทางไปเตือนสักหน่อยว่านี่มันไม่ดีนะครับห้ามทำนะครับนะโอเคมาเข้าวิทยาศาสตร์กันเมื่อกี้ผมโพสต์ไปในเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตของผมด้วยนะครับหวังว่าลูกเพจคงจะไม่บ่นนะเพราะปกติเพจนั้นจะพูดแต่วิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่า บางอย่างมันจำเป็นตามชื่อไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันจะได้รู้ว่าเรื่องนี้มันไม่จริงนะครับนะ เอามาเรื่องวิทยาศาสตร์บ้างดีกว่าครับผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมันดูเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่มันได้เรียนวิทยาศาสตร์หลายเรื่องมากเลยคือมีคนส่งรูปมาถามผม ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในกลุ่มของคนที่เชื่อหรือว่าคนที่ขายสินค้าประเภทที่เรียกว่าเป็นเกลือดำเคยได้ยินไหมครับเกลือดำเนาะ เดี๋ยวจะคุยเรื่องเกลือดำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเขาส่งมาอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นรูปที่น่าสนใจว่ามันเป็นรูปของกล่องนะครับถ้าใครอยู่ใน Facebook อาจจะพอได้เปิดดูประกอบไปด้วยนะครับเป็นรูปของกล่องนะครับที่เป็นลักษณะของกระดาษวัด pH นะครับกระดาษวัด pH แล้วก็มีแผ่นหนึ่งเป็นตัววัดที่มันจะเป็นเหมือนกับเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็นสตริปนะครับเป็นแผ่น ยาวๆนะครับซึ่งมันมี2สีนะครับนะผมพยายามอธิบายไปด้วยท่านที่ฟังทางวิทยุจะเห็นภาพนะครับสองสีเนี่ยก็สามารถจะตรวจสอบได้ว่าpH ของ ค่าของสารที่สนใจเนี่ยเป็นค่าเท่าไหร่ pH คืออะไรอันนี้ยาวๆอีกนะเดี๋ยวค่อยแตะตรงนั้นนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับนี่ที่เขาเขียนส่งมาเขาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ทำการวัดค่า pH ในเลือดที่น้ำลาย ทำการวัดค่า pH ในเลือด แต่ที่น้ำลายนะครับ <laughs> ด้วยกระดาษลิตมัสนะครับแล้วบอกว่าในน้ำลายเขาได้ที่ 7.0 ยังไม่ดีเท่าไหร่ให้ไปซื้อเกลือดำมากินต่อถ้าได้ 7.5 คือดีถ้าต่ำไปจะมีโอกาสเป็นมะเร็งแล้วก็บอกไว้ว่าควรจะซื้อไอ้เจ้าตัวตรวจตรงเนี้ยมาติดบ้านด้วยเอาไว้ตรวจกันเองด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆทีเขาเหมือนกับว่าเขาเอาตัวเนี้ยมาตรวจน้ำลายของเขานะแล้วเขาอ้างว่าค่าที่ออกมาเนี่ยมันเป็นค่าที่ว่าอยู่ประมาณ7อ่ะค่า pH ที่บอกอยู่ประมาณ7เนี่ยครับเราบอกไม่ดีนะครับเขาอยากได้ 7.5 นะครับ แล้วก็กล่องที่เห็นนี่ก็เป็นกล่องที่สเกลดีมากเลยนะครับโอเคเอาทีละเรื่องก่อนแล้วกันนะครับเจ้าสิ่งที่เขาเอามาใช้เนี่ยจริงๆท่านอาจจะเคยได้เรียนตอนเด็กๆกันบ้างเนอะเรื่องของค่า pH นะครับค่า pH คืออะไรค่า pH คือค่าความเป็นกรด แล้วก็ ด่างภาษาไทยเราเรียกว่าด่างเนอะแต่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าเบสนะครับกรดหรือเบสหรืออะคาไลหรือด่างที่ว่าเนี่ยครับ ปกติถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์กันเนี่ยตอนเด็กๆอาจจะเคยเรียนนะครับว่า สิ่งของต่างๆนะที่เป็นถือว่าซึ่งเป็นสารละลายเนี่ยครับเราสามารถบอกได้ว่ามันเป็นกรดหรือมันเป็นด่าง จริงๆของทั่วไปที่เราคุ้นเคยคืออะไรครับสมมติเรากินน้ำส้มใช่ไหมครับเราก็จะเปรี้ยวๆไอ้ความเปรี้ยวเนี่ยก็คือมันคือกรดอยู่แล้วใช่ไหมน้ำอัดลมมันก็มีความเป็นกรดอยู่ เรารู้ว่ามันเป็นกรดคาร์บอนิกหรือว่าการอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามจะวัดค่า pH ของน้ำลายเขานะครับแล้วเขาอ้างว่าค่า pH น้ำลายเขาเนี่ยบอกถึงระดับ pH ของเลือดเขาได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันแปลว่าอะไรมันเป็นเรื่องจริงไหมนะครับ ตอบล่วงหน้าเลยว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงครับ น่าสนใจคืออะไรครับ คืออย่างที่หนึ่งค่า pH คืออะไรก่อนนะครับค่า pH มาจากภาษาอังกฤษคำว่า potential hydrogen นะ potential hydrogen hydrogen คือชื่อธาตุใช่ไหมครับนะจริงๆเป็นชื่อของไอออนหรือประจุในสารละลายเนี่ยนะครับฉะนั้นจริงๆเราสามารถวัดได้ว่า สารละลายนั้นหรือสารนั้นเนี่ยมีความเป็นกรดหรือเปล่า เขาก็ตั้งสเกลขึ้นมาครับนะสเกลที่ว่านี่จะเป็นค่า1ถึง14นะครับ pH 1ถึง pH 14ไม่มีหน่วยนะครับเป็น pH เท่ากับ1ถึง pH เท่ากับ14แล้วตั้งให้ว่าค่ากลางคือ pH เท่ากับ7นะครับ ที่บอกว่าเมื่อกี้เขาวัดน้ำลายเขาเองได้ 7.0 เนี่ยจริงๆก็อยู่ตรงค่ากลางเป๊ะเลย ค่ากลางนี้มาจากไหนครับเขาเอาจากน้ำกลั่นครับนะน้ำกลั่นคือน้ำบริสุทธิ์เลยที่ไม่มีไอออนไม่มีตะกอนสารอะไรแขวนลอยอยู่ฉะนั้นมันก็จะไม่มีธาตุอะไรต่างๆอยู่โดยเฉพาะธาตุอย่างไฮโดรเจนเป็นต้นที่เป็นลักษณะของไอออนที่ลอยอยู่ ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 แล้วเขาก็ตั้งค่าว่าถ้าเกิดมีค่าน้อยกว่า7เช่นนะครับ6 5 4 3 จนถึง1เนี่ยเป็นค่าที่มีกรด ถ้ายิ่งใกล้เลข1ก็แปลว่ากรดยิ่งแก่อาจจะใช้คำว่ากรดแก่ใช่ไหมครับหรือว่า 5 6 ก็เป็นกรดอ่อน หรือถ้าค่านั้นมีค่ามากกว่า 7 ก็แปลว่าเป็นด่างหรือที่เรียกว่าเป็นเบสนั่นเองนะครับพวกอะไรนะพวก โซดาไฟนะครับที่บอกอุ้ยโซดาไฟมันไม่ใช่กรดไม่ใช่เหรอทำไมมันโดนผิวแล้วมันไหม้ล่ะมันเกรียมมันแสบได้ล่ะเพราะว่าความเป็นด่างที่รุนแรงก็ทำลายผิวหนังได้ใช่ไหมครับเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าโอเคเขาวัดค่าได้เท่าไหร่บ้างเราก็มาดูกันนะครับอย่างแรกคือ เลือดของเราก่อนแล้วกันนะครับ เลือดของเราเนี่ยมีค่า pH เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอยากได้ค่า 7.5 ใช่ไหมครับจริงๆแล้วค่า pH ของเลือดเราเองเนี่ยครับอยู่ที่ช่วงประมาณ 7.35 ถึง 7.45 นะครับประมาณ 7.3 7.4 เนี่ยครับซึ่ง จะเห็นว่าเป็นค่ากลางค่อนไปทางด่างเล็กน้อย ทำไมอยู่ประมาณนั้นก็คือว่าโดยพื้นฐานคือว่าในร่างกายเราก็เป็นน้ำซะเยอะนะครับ 60% ของร่างกายคนเราเป็นน้ำแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆก็จะมีค่าขึ้นไปนิดนึงแต่ค่าเนี่ย pH ของเลือดเนี่ยจะมีค่าคงค่อนข้างคงที่มากๆตามค่านี้เลยครับนะจริงๆไม่จำเป็นต้องไปกินอาหารเลยบางคนอาจจะเคยได้ยินความเชื่อเรื่องกินอาหารด่างน้ำด่างเพื่อให้เลือดเป็นด่างเยอะๆเขาชอบคิดว่าถ้าเป็นด่างเยอะๆนะจะดีต่อร่างกาย ความจริงแล้วค่า pH ของเลือดเนี่ยจะค่อนข้างคงที่ครับแล้วการที่เป็นค่าคงที่เนี่ยเป็นผลจากระบบของการปรับสมดุลในร่างกายเราเรียกว่าเป็นระบบ buffer คือเรื่องของการปรับค่า pH นะครับ แล้วจริงๆแล้วการปรับ pH ของเลือดเนี่ยไม่ได้อาศัยเรื่องว่ากินอะไรเข้าไปแต่อาศัยการหายใจแปลกดีไหมครับนะคือการที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยครับอากาศที่เราหายใจมันก็จะเป็นออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นกรดนะถ้ามันอยู่ในเลือดสูงเลือดเราก็มีภาวะเป็นกรดมากฉะนั้นร่างกายก็จะคอยปรับเองเราต้องมีค่าประมาณอยู่แค่นี้ 7.35 7.45 เนี่ยคือมันร่างกายเรามหัศจรรย์มากมันรู้ว่าสมมุติว่าถ้าเริ่มเลือดเริ่มเป็นกรดมากขึ้นเอาง่ายๆแล้วกันถ้าเป็นกรดมากขึ้นเราก็ต้องหายใจเข้าเยอะ นะครับเพื่อให้เราได้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเยอะแล้วลดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายด้วยนะครับนะก็เป็นกระบวนการหายใจก็จะเร็วขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเร็วขึ้นเนี่ยนะครับนะก็จะช่วยปรับ pH ของร่างกายได้ pH ของเลือดในร่างกายได้นะครับฉะนั้นค่ามันจะค่อนข้างคงที่ครับ ถ้าค่ามันไม่คงที่บางคนบอกเนี่ยอยากจะได้เป็นอยากได้เป็นอย่างเยอะๆจาก 7.5 หรืออะไรขึ้นไปเยอะเนี่ยจริงๆอันตรายนะครับคืออย่างที่หนึ่งก่อนแล้วกันอาการที่บอกว่าค่า pH ของเลือดเกี่ยวข้องกับมะเร็งเนี่ยยังเป็นแค่ความเชื่อครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมันเหมือนออกแนวแบบถ้ามีเซลล์มะเร็งมันต้องเป็นเลือดต้องเป็นกรดแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งความคิดขึ้นมานะครับแต่มันไม่ได้มีหลักฐานอะไรแบบนั้นเลยนะครับแต่เรารู้ว่าถ้าเกิดเลือดเนี่ยมีสภาวะที่ค่า pH หลุดจากช่วงเมื่อกี้ 7.35 ถึง 7.45 ไปเยอะๆเนี่ย มีอันตรายเกิดขึ้นกับร่างกายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่มีสภาวะเลือดเป็นกรดค่อนข้างมากผิดปกตินะครับเช่นเมื่อกี้ 7.35 ใช่ไหมถ้าในเลือดนะมันลงมาที่ 7มันดูเป็นกลางใช่ไหมครับหรือลงมาที่ 6 ได้เนี่ยแปลว่าเอ้ยมีปัญหาแล้วมักจะเกิดกับคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์กับการเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคไตโรคเบาหวานทำนองนี้ครับเขาเรียกว่าภาวะ metabolic acidosis acid ก็แปลว่ากรดนะครับฉะนั้นเลือดเกิดภาวะเป็นกรดจะมีสารที่เป็นเมตาบอลิซึมในร่างกายผิดปกตินะครับ ตรงกันข้ามนะถ้าเมื่อกี้บอกค่าที่เหมาะสมคือ 7.35 7.45 แล้วมันเกิดเป็นค่าที่เป็นด่างมากเกินไปอ้าวก็ไม่ดีนะครับนะไม่ดีเราเรียกว่าภาวะ metabolic alkalosis นะครับก็ alkaline ก็คือเริ่มเป็นด่างนะครับเริ่มเป็นเบสที่ว่าแหละอันนี้มักจะคนที่เป็นโรคพวกนี้ครับโรคต่อมหมวกไตนะครับผิดปกติต่อมหมวกไตนี่คือในสมองนะครับหรือว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับจนกระทั่งแบบเป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ยครับฉะนั้นจริงๆไม่ใช่เลยนะครับที่แบบเป็นความเชื่อกันว่าฉันต้องพยายามทำให้เลือดของฉันกลายเป็นด่างเยอะๆเนี่ยเป็นลักษณะของการหลอกนะครับมีการแอบอ้างขายน้ำด่างอาหารด่างกันเยอะแยะ แล้วบางสูตรที่ตลกนะบอกให้กินน้ำมะนาวแล้วบอกว่ากินน้ำมะนาวซึ่งเป็นกรดนะครับใน pH เป็นกรดแน่นอนนะเป็นกรดอย่างพวก กรดส้มต่างๆที่มีอยู่นะครับแต่ว่าบอกว่ากินเข้าไปเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนสภาพเป็นด่างในร่างกายนะครับอันนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับทีนี้กลับมาที่ น้ำลายบ้างนั้นจบเป็นหนึ่งเรื่องนะครับว่า pH ของเลือดเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องมะเร็งนะครับแล้วก็เราไม่ได้ตรวจกันง่ายๆนะครับ pH ของเลือดเนี่ยมันต้องให้หมอเป็นคนตรวจนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะตรวจ pH น้ำลายไปคนละเรื่องเลยครับ ค่า pH ของน้ำลายนะครับอย่างเมื่อกี้คนนี้เขาได้ 7.0 ใช่ไหมครับจริงๆค่า pH ของน้ำลายเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างกว้างนะครับ มีค่าแต่ 6.2 ถึง 7.6 นะจะเห็นว่าค่อมในช่วงที่เป็นค่ากลางใช่ไหมครับค่ากลางคือ7เนาะนี่ 6.2 คือเป็นกรดก็ได้ 7.6 ก็คือเป็นด่างก็ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.7 นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็พบว่านะครับ ถ้าเรามองช่องปากทั้งหมดของเราเองเนี่ยครับจะมีค่าที่อาจจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะใกล้ๆกันเหมือนกัน 6.7 ถึง 7.3 เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในช่องปากเราจะช่องปากที่เราที่ไม่ได้กินอาหารเลยเขาเรียกช่องปากช่วงพักเนี่ยครับประมาณ 6.3 คือแสดงว่าเป็นกรดเล็กน้อยนะครับ ค่า pH ของน้ำลายค่อนข้างจะช่วงกว้างกว่าของเลือดมันไม่ต้องมีระบบ buffer อะไรที่ปรับให้มันต้องเป๊ะเพื่อให้ร่างกายเราสมดุลนะครับมันขึ้นกับอะไรบ้างมันขึ้นกับอาหารที่เรากินเข้าไปเครื่องดื่มที่เรากินเข้าไปเพราะในช่องปากของเราเนี่ยครับจะมีพวกแบคทีเรียนะครับจริงๆแล้วที่เราต้องแปรงฟันทุกคืนก็เพราะว่ามีแบคทีเรียนี่แหละครับนะและแบคทีเรียนะหน้าที่ของมันที่อยู่ในช่องปากเราเนี่ยคือมันจะพยายามเอาอาหารที่เรากินไปเนี่ยครับมาทำเป็นอาหารของมันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นพลังงานของมันเช่นถ้าเรากินพวกแป้งน้ำตาลพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยก็จะย่อยสลายนะแป้งน้ำตาลเนี่ยครับให้กลายเป็นกรดครับนะแบคทีเรียเขาจะย่อยเป็นกรดจะมีกรดแลคติกกรดบิวทีริกกรดแอสปาติกพวกนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นน้ำลายของเราก็จะมีแนวโน้มจะเป็นทางกรดนะครับนะเป็นทางกรดนะครับ มีข้อมูลอีกว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่ครับมีแนวโน้มที่น้ำลายจะเป็นกรดมากกว่าเด็กๆนะครับที่บางคนบอกว่าผู้ใหญ่น้ำลายบูดนะอาจจะจริงก็ได้นะครับนะทีนี้มันไม่ได้แค่เรื่องของตัวแบคทีเรียนะครับมันขึ้นกับอาหารที่เรากินเข้าไปโดยตรงเลยนะครับนะถ้าเรากินอาหารที่เป็น รสเปรี้ยวต่างๆนะครับกา น้ำส้มน้ำอัดลมแม้แต่ไวน์หรือชีสหรือกาแฟผลไม้เนี่ยพวกนี้ก็มีค่าเป็นกรดอยู่แล้วฉะนั้นน้ำลายของเราเองก็จะมีค่า pH เป็นกรดตามไปด้วยอาจจะลงไปถึง 5.5 เลยก็ได้นะครับนะ การที่น้ำลายเป็นกรดเนี่ยข้อเสียคืออะไรครับก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าจะทำให้ pH ในช่องปากของเราเป็นกรดตามไปด้วยและถ้า pH ในช่องปากของเราเป็นกรดเนี่ย ที่จะน่ากลัวคือตัวเคลือบฟันเราครับหรือ enamel เนี่ยนะครับฟันของเราก็จะมีเคลือบฟันใช่ไหมครับเราก็อยากให้ฟันเราแข็งแรงใช่ไหมแต่ว่ากรดเนี่ยมันไปย่อยสลายนะครับเคลือบฟันเราได้แล้วก็เกิดการเสียวฟันได้ครับเวลากินน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเมื่อกี้บ้อนก่อนผมไปหาคุณหมอแถวสามย่านมาเหมือนกันคุณหมอก็เตือนเหมือนกันนะว่าฟันเริ่มจะไม่ค่อยดีนะดูแลสุขภาพฟันด้วยนะครับนะ จากนั้นสรุปครับแชร์ที่เขาแชร์กันอยู่ว่าเนี่ยนะครับว่าคนนี้เขาไปวัดค่า pH ของน้ำลายเขานะครับแล้วได้มา 7.0 นะครับจริงๆก็โอเคนะฮะมันโอเคมันไม่ได้เสียหายอะไร 7.0 นะครับเป็นกลางที่ด้วยซ้ำนะครับนะก็ไม่ได้เป็นการบอกเลยว่าร่างกายเขามีอะไรจะเป็นเสี่ยงเป็นมะเร็งอะไรไม่ใช่แล้วมันก็ไม่ได้บอกถึง pH ของเลือดด้วยนะครับ ทีนี้ แต่นิดนึงเพิ่มเติมอีกนะครับรู้สึกว่าแค่เรื่องเดียวก็ได้ทั้งชั่วโมงแล้ววันนี้ เรื่องของเกลือดำเนี่ยครับที่เขาบอกว่าต้องไปกินเพิ่มอีกเนี่ยนะครับก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่มันตลกนะครับเพราะเกลือดำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับก็อาจจะเคยเห็นนะครับ เรามีเกลือทะเลขาวๆกันใช่ไหมครับซึ่งเกลือทะเลก็ดีนะมันก็มีไอโอดีนใช่ไหมครับนะแต่บางคนเริ่มชอบกินเกลือแปลกๆเช่นเกลือฮิมาลัยสีชมพูชมพูหรือว่าเกลือดำเจ้าเกลือที่แบบเป็น black salt อะไรเนี่ย เกลือดำหรือว่าเกลือฮิมาลัยนี่คล้ายๆกันครับพวกนี้เป็นแร่หินเกลือนะครับส่วนใหญ่จะหาจากทางอินเดียปากีสถานพวกนี้ครับแล้วเขาขุดเป็นเหมืองขึ้นมาฉะนั้นมันไม่อยู่ในทะเลนะครับและพวกนี้มันก็จะต่างกันไปสีมันขึ้นกับพวกแร่ธาตุคือพูดง่ายๆมันมีแร่ธาตุปนเปื้อนอยู่ครับนะมันไม่สะอาดบริสุทธิ์อะไรหรอกนะครับ ถ้าเกิดมันมีกำมะถันเยอะนะครับนะมันก็จะมีสิทธิ์จะออกมาทางด้านสีคล้ำๆเนี่ยแล้วจริงๆเกลือดำเนี่ยกระบวนการทำเขาไปเผาด้วยนะครับมันก็จะมีสีคล้ำๆกลิ่นฉุนๆนะครับ จริงๆประโยชน์ก็คือเอาไปใช้ปรุงแต่งรสชาติอาหารนะครับบางคนก็บอกนี่อะไรอย่างเงี้ยอร่อยดีก็แล้วแต่ชอบแต่ว่าที่มาแอบอ้างขายกันเยอะๆเนี่ยครับก็จะลักษณะว่าไปอ้างว่าเป็นยาวิเศษนะครับกินแล้วดีต่อร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับจริงๆแล้วก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะครับถ้าเอามาปรุงแต่งรสชาติอาหารดีนะครับแต่ก็ไม่ควรจะเอามาใช้ในการว่ากินเป็นประจำกินเป็นยากินเป็นอาหารเสริมสุขภาพเพราะอะไรครับเพราะว่าถึงมันเป็นเกลือดำเกลือที่เป็นแร่หินมันก็คือโซเดียมคลอไรด์อยู่ดีครับนะองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นโซเดียมคลอไรด์อาจจะ มีธาตุตัวอื่นอยู่บ้างแต่องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นโซเดียมคลอไรด์ดีเราก็ได้โซเดียมเข้าไปในกระแสเลือดนะครับเยอะอยู่ดีเมื่อโซเดียมเยอะอยู่ดีก็ความเสี่ยงต่อโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคความดันโลหิตก็ตามมานะครับนะงั้นพออาจจะเรื่องเดียวเรื่องยาวก็ตามนะครับแต่ว่าผมว่าน่าสนุกนะครับลองไปใครสนใจไปอ่านเพิ่มเติมนะครับทบทวนได้ในเพจผมนะครับที่ Facebook ผมที่เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็ได้นะครับอาจจะมีเวลานิดนึงเก็บตกนิดนึงนะครับว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเราก็พูดเรื่องบั้งไฟพญานาคนะครับไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งทำคลิปรายการโชว์แน่หรือแชร์โม่ซึ่งมาถึง EP ที่ 22 แล้วนะครับนะติดตามกันหน่อยนะครับผมก็มีโพสต์อยู่ใน Facebook ผมเนี่ยครับซึ่งตอนล่าสุดก็คือตอนบั้งไฟพญานาคเกิดจากธรรมชาติหรือเปล่าโพสต์ไปก็เดี๋ยวโดนคนท้องถิ่นหนองคาย ว่าเหมือนเดิมแน่เลยครับแต่ว่าก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับแต่ผมใครติดตามผมมานานก็คือว่า ผมเชื่อว่า ถ้าคุณคิดว่าเกิดจากพญานาคทำหรือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนปี 2533เนี่ยเขายังเคยเรียกว่าเป็นบั้งไฟผีอยู่เลยนะครับคุณจะคิดว่าเป็นสิ่งนั้นรับอะไรทำก็ได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าเกิดจากธรรมชาติเกิดจากแก๊สสะสมใต้แม่น้ำโขงผุดขึ้นมาในวันออกพรรษาเท่านั้นแล้วติดไฟขึ้นฟ้าได้ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าไม่จริงนะครับวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนใครจะใช้ปรากฏการณ์นี้ในการทำเรื่องของการท่องเที่ยวประเพณีไม่เป็นไรครับตามสบายครับมันก็เป็นรายได้ของท้องถิ่นแต่ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับอย่ามาบิดเบือนกันนะครับทีนี้ล่าสุดนะครับก็คือทีมงานของคุณสมภพครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับนะตั้งแต่สมัยอยู่ห้องว่ากอที่ในบอร์ดเพนทิปแล้วก็เป็นคนที่พยายามทุกวิถีทางในการพิสูจน์เรื่องบั้งไฟพญานาคนะครับก็ล่าสุดเนี่ยคุณสมภพลงทุนอีกแล้วนะครับปีนี้เอากล้องไปตั้งหลายตัวแล้วก็เอาโดรนไปบินด้วยนะครับซึ่งเขาเคยบินโดรนนะครับแล้วเห็นชัดเลยว่าจริงๆรถไฟก็เป็นพุ่งขึ้นฟ้ามาจากฝั่งประเทศลาวนั่นแหละครับเอาตั้งกล้องถ่ายรูปยังไงก็กี่รูปกี่รูปแล้วก็เป็นร้อยๆรูปทุกปีก็ยังมาจากฝั่งลาวหมดเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาไปพิสูจน์ในส่วนที่เรียกว่าบางคนบอกว่าไม่ใช่แค่แม่น้ำโขงนะพวกหนองบึงธรรมชาติเนี่ยก็มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับเป็นลูกไฟประหลาดพุ่งขึ้นฟ้าไปเหมือนกันคุณสมภพก็ไปที่หนองน้ำใหญ่ที่เรียกว่าหนองคอน บ้านดงมดแดงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นที่หนึ่งที่บอกว่ามีให้ดูทุกปีก็ไปตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับนะมันเหมือนริมแม่น้ำโขงเลยคือความมืดหลอกตาเรานะครับสมมติว่าบอกลูกไฟขึ้นมาเนี่ยหาทิศทางสุดก็สุดท้ายทิศทางของลูกไฟก็ขึ้นมาจากฝั่งประเทศลาวนั่นแหละครับแล้วเรามองไปมืดๆเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันพุ่งขึ้นจากน้ำแต่พอตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับก็เห็นชัดเลยครับว่าจริงๆลูกไฟเนี่ยก็เข้ามาจากนู่นนะครับฝั่งที่เป็นทางด้านฝั่งประเทศลาวทางฝั่งนู้นไม่ได้ขึ้นจากตัวหนองน้ำที่อยู่ต่อหน้านะครับฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ก็คงเขาคงทีมงานคุณสมภพใครติดตามก็ไปตามที่เพจพิสูจน์บั้งไฟพญานาคได้นะครับคงมีกิจกรรมอะไรให้ทำทุกๆปีนะครับโดยส่วนตัวผมค่อนข้างจะค่อนข้างจบกับเรื่องปริศนาบั้งไฟพญานาคเนี่ยนะครับแต่ว่าก็นะถือว่าเป็นเรื่องสนุกๆของประเทศไทยเรานะครับโอเคมีหลายเรื่องเลยนะครับถ้าใครสนใจลองติดตามใน Facebook ผมหรือในเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมีตั้งหลายเรื่องที่อยากคุยกันแต่วันนี้คงได้ประมาณนี้นะครับเดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
SciFind ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจษฎ์ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรเจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ ทุกวันศุกร์ Magnet Time 16:30 น.ถึง 17 น. 101.5 FM